ค่ะและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามายังบริเวณหน้าประรำพิธีก็คือขบวนของมเหศักดิ์หลักเมืองค่ะก็เข้าร่วมส่งเสริมประเพณีนะคะไม่ได้ประกวดค่ะ
ซึ่งขบวนนี้ก็ร่วมกับคณะนางรำชมรมบาสลบคูตุ้ม สวนคันนายาวรมณีเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครค่ะ
It is a fourth parade from มเหศักดิ์หลักเมือง for supporting the tradition on this time.
ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นร่างทรงของเจ้าพ่อมเหศักดิ์หลักเมืองอีกเช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตนางรำด้วยนะคะมี เฉพาะ สุภาพสตรีเพียงไม่กี่คนนะคะนอกนั้นก็เป็นสุภาพบุรุษสตรีที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการที่ขอเสนอไว้นะ ค่ะสำหรับคณะมเหศักดิ์หลักเมืองนะคะก็จะร่วมกับคณะนางรำชมรมบาสโลปครูตุ้มค่ะเป็น จาก สวนคณายาวรมณีเขตคณายาวกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ คณะมเหศักดิ์หลักเมืองทราบว่ามีลูกหลานที่ร่วมในคณะและบนบานศาลกล่าว องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ในการสอบบรรจุรับราชการครู ซึ่งท่านก็ประสบผลสำเร็จในวันนี้ก็ได้มาร่วมในขบวนในครั้งนี้ ก็ถือว่า เป็นความ ชื่นชมยินดีแล้วก็ความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะใช้บั้งไฟในการแก้บนนะคะเราอาจจะจัดเป็นขบวนรำขบวนฟ้อน นะคะสิ่งที่ทำให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริงนะคะองค์พระมหาธาตุท่านชอบทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นในขบวนนี้มีผู้ที่สอบบรรจุครูผู้ช่วยได้นะคะก็เลยสัญญาไว้ว่าจะ นำขบวนรำขบวนเซิร์กมาถวายก็เป็นจริงดังที่ว่านะคะ ขอความกรุณาท่านผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวทีให้ท่านนั่งลงได้ไหมคะ ขอความกรุณาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ข้างหลังท่านมองไม่เห็นนะคะทางด้านหน้าอัฒจันทร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับนักศึกษาที่เรียนผลในเหล่านี้ สอบครูผู้ช่วยที่เหนือผลนะคะที่มาอยู่ด้านหน้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ เดินลงเดิน
ป้าข่อยว่าแม่นพากันเอาสวนอัญชันมาไว้หน้าประลัมพิธี สุดเพิ่นเป็นดอกอัญชันหมดสวยงามสดใสสวยสดงดงามมากเลยนะคะ สุขภาพดีไม่มี ค่ะและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาเป็นขบวนบั้งไฟโบราณนะคะ คณะโบราณวัดกลางอุดมเวทค่ะ